สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้เอารถมาฝากให้ได้เลือกรับกลับไปไว้ใช้งานกันอีกคันค่ะ ถ้าท่านไหนตามหาเมก้าแคปคันนี้เป็นเครื่อง JO7E คัสซีนอกเนาะยังว่างยังโสดค่ะ เสร็จกระบะมาใหม่นะคะ สภาพสวยๆไม่ว่าจะเป็นงานหัวเครื่องยนต์แล้วก็งานคัสซีนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเมก้าแคป 7E หัวเดิมเป็นหัวสีฟ้านะคะ ลูกค้าติดโครเมียมมาบ้างนิดหน่อยเนาะพวกปังตอชายบันไดเหยียบแล้วก็ซี่หน้ากระจังกันชนนะคะ ลูกค้า สเปคกระบะคันนี้นะคะ ความยาวสร้างขึ้นรอลูกค้าอยู่ที่3เมตร60เซนระแนง3ไม้นะคะ สำหรับคันนี้เป็นภายในคอนโซลดำนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะชอบเนาะตัวนี้ก็จะเป็นภายในดำนะคะ ตามนี้ ข้างในหัวเก๋งเนาะค่ะ มีผ้าม่านติดตัวรถนะคะคันนี้เราก็จะซักล้างหรือซักล้างทั้งข้างล่างข้างบนให้ใหม่หมดหุ้มเป็นเบาะหนังคันนี้สามารถเลือกสีเลือก ลายเบาะได้นะคะ ลูกค้าชอบแบบไหนนะคะ มาเยี่ยมชมได้นะคะคันนี้สวยมากนะคะ รับประกันความพึงพอใจให้ลูกค้าได้เลยนะคะ เป็นคอนโซลภายในดำค่ะตัวนี้เนาะงานเชื่อม CO2 โชว์ตะเข็บค่ะ กระบะเป็นลอนคู่เสริมความแข็งแรงด้วยกระดูกคันกลางให้ตามนี้นะคะ เป็นงานเชื่อมโชว์ตะเข็บ CO2 นั่นเอง รถคันนี้เป็นคัสซีนอกนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวพาดูงานคัสซี อันนี้คือคัสซียังไม่ได้ทำสีนะคะคัสซีเดิมๆทั้งคันนะคะ จากญี่ปุ่นค่ะลูกค้า ตามนี้เลย ลูกค้าชอบแบบไหนนะคะ มาเลือกสีเลือกสเปค ลายนะคะ การตกแต่งตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นระแนงสามไม้นะคะ ภายในคอนโซลดำค่ะ ยังว่างยังโสดนะคะ งานข้างหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทรงปากนกแก้วงับข้างนะคะ หูช้างคู่นะคะเพลาดันท้ายนะคะ ใหญ่ ๆ เลย ตัวใหญ่สุดนะคะ ให้ลูกค้านะคะตัวนี้ตะขอหน้าหลังลากจูงเราใส่ให้ทุกคันนะคะ ตัวนี้เป็นหูช้างคู่นะคะ กันหงายเนาะ ค้ำดำนะคะ ใส่ให้เรียบร้อย ชอบสีไหนแบบไหนลูกค้ามาเลือกได้เลยนะคะ สวยสดมากๆนะสภาพเนาะ เดี๋ยวพายกดูหัวคันนี้กันบ้างนะคะ ว่าจะยกได้ไหมเนาะเบาไหมคันนี้ลองดูนิดนึงนะคะ ดูเครื่องนิดนึงนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นเครื่อง JO7E ค่ะ ข้างล่างหัวเก๋งนะคะ สวยมากๆ เป็นเครื่องยังไม่ได้ล้างนะคะ สภาพสวยนะคะ แห้งกริบเลยนะคะ สวยๆนะคะ สดๆ ทั้งหัวทั้งเครื่องแล้วก็คัสซี ท่านไหนตามหารุ่นนี้อยากรับไปไว้ใช้งานค่ะ ยังว่างยังโสดค่ะ แวะเข้ามาเยี่ยมชมโทรสอบถามขอรูปภาพเพิ่มเติมรอบคันได้อีกนะคะ ถ้าสนใจนะคะ รับประกันนะคะ ลูกค้าตอบโจทย์แน่นอน ถ้าท่านไหนมองหา Mega Cab JO7E คัสซีนอกสวยงามมากๆนะคะ แวะมาเจอกันมาจับจองรับกลับไปใช้งานได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ ยินดีต้อนรับบริการเพื่อนๆพี่น้องๆทุกท่าน วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ